นเก่งกีฬาสปอร์ตที่เห็นกางเกงสีแดงเดินลุยเข้าไปนี่ครับนักสู้พันกระเหนียวจากจังหวัดกาฬสินธุ์ส่วนคู่ต่อสู้นี่คนนี้ครับเดินลุยแทงต่อยโอ้ยไพโรจน์เกียรติเจริญชัยจากแดนสตอครับสงขลาอีสานเจอใต้อะไรจะเกิดขึ้นเดินรัวแล้วแลกหมัดกันนะครับเป็นมวยสากลสมัครเล่นเลยแข่งแล้วครับ สาดกันเข้าไป โอ้โหต่อยโอ้ยเตะพับนอกครับเดินเข้าไปต่อไพโรจน์เดินเข้าไปเดินหาอะไรเดินหาอะไรเดินหาเท้าแม่อุ้ยสวนเข้าไปเสียวไส้จริงๆหมัดกับเข่าเดินเข้ามาโดนหรือเปล่าพิ้วมากครับแม่แสนเก่งเดินต่อยโอ้ยเดินเข้ามาทีบโอ้เหมือนลิงเลยแม่เลือดเดือดเลยครับมายกที่สี่ก็ลุยกันสนุกเลยครับอุ้ยมีแผลแตกแล้วครับโอ้ยที่คิ้วขวาครับไพโรจน์แล้วเป็นอย่างไรมีเลือดแต่ว่าเดินลุย โดนสวน